น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับสูง 50 เมตร ถ้าพลังงานศักย์ทั้งหมดเปลี่ยนเป็นรูปของความร้อนทั้งหมดเลยนะครับ อุณหภูมิของน้ำที่ปลายน้ำตกจะมีค่าสูงขึ้นเท่าใดกำหนดให้ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ 4.2 คูณ 10 กำลัง 3 จูล ต่อกิโลกรัมเคลวินครับ น้ำนะครับซึ่งอยู่สูงนะ เป็นน้ำอยู่สูง 50 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะ mark ให้ดูนะครับ 50 เมตรแบบนี้ โอเคนะครับ และคราวนี้เขาบอกว่า พอน้ำลงมานะครับจากที่สูง 50 เมตรเนี่ย พลังงานทั้งหมดนะครับก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ เปลี่ยนเป็นความร้อนทั้งหมดเลยนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมครับมันมีการเคลื่อนไหวนะครับพลังงานศักย์ก็เปลี่ยนพลังงานจลน์นั่นแหละครับแต่ตรงนี้เราไม่ต้องไปคิดเรื่องของพลังงานจลน์นะครับเราก็ดูว่าพลังงานศักย์เท่ากับ ความร้อนนั่นเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูการคำนวณกันต่อครับ น้ำตกนะครับเคลื่อนจาก A มายัง B และพลังงาน ศักย์ทั้งหมดนะครับก็เปลี่ยนเป็นความร้อนทั้งหมดเลยนะครับพลังงานศักย์ กลายเป็น ความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ก็คือ mgh นะครับ ความร้อนนะฮะ ก็มีสมการว่า mc delta T โอเค คราวนี้นะครับ m ตัด m ออกไปนะ ค่า g ครับเขาให้ 10 นะครับก็กลายเป็น 10 คูณกับ 50 แล้วคราวนี้ค่า c ครับก็คือ 4.2 คูณ 10 กำลัง 3 เจ้าตัวนี้ก็คือ เป็นความจุความร้อนนะครับ จำเพาะของน้ำ แล้วก็คูณกับ delta T คือสิ่งที่โจทย์เขาสนใจนะครับหลังจากนั้นก็คิดเลขครับ delta T จะได้เท่ากับ 0.12 องศาเซลเซียสครับ ตอบแล้วครับก็ไม่มีอะไรมากกันเลยครับข้อนี้ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้อง นึกภาพให้ออกแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับว่าโจทย์เขาพูดถึงอะไรนะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับ